ในค่ายทหารอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยเสียงตะโกนคำสั่ง และเสียงรองเท้า ทหารกระทบพื้นปูนพลทหารหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางแถวฝึกเขาชื่อ อนันต์ชายหนุ่มจากครอบครัวชนบทที่ยากจนเขาไม่ได้มีเสื้อผ้าหรูหรา ไม่มีพื้นฐานทางสังคม ไม่มีใครรู้จักชื่อครอบครัวของเขาสิ่งเดียวที่เขามีคือหัวใจที่อดทนและความฝันที่จะเป็นทหารที่ดีเพื่อยกฐานะครอบครัว แต่ในค่ายทหารแห่งนี้ไม่ใช่ทุกคนที่จะมองเขาด้วยสายตาเดียวกันบางคนมองเขาเป็นเพียงเด็กบ้านนอกที่ไม่มีค่าโดยเฉพาะร้อยตรีก้องภพนายทหารหนุ่มที่มาจากครอบครัวร่ำรวยเขามักจะหาเรื่องอนันต์อยู่เสมอ วันหนึ่งหลังการฝึกหนักอนันต์กำลังนั่งพักอยู่ข้างสนามฝึกเหงื่อไหลเต็มหน้ามือของเขาสั่นเพราะความเหนื่อยล้าก้องภพเดินเข้ามาพร้อมกับกลุ่มเพื่อนเขามองอนันต์ด้วยสายตาดูถูกแล้วพูดเสียงดังจนทุกคนได้ยิน เหนื่อยเหรอไอ้เด็กจนพ่อแกคงแก่จนทำงานไม่ไหวแล้วสินะถึงต้องส่งลูกมารับราชการทหารแบบนี้ คำพูดนั้นเหมือนมีดที่แทงเข้าไปในหัวใจของอนันต์เขาก้มหน้าลงไม่ตอบโต้อะไรเพราะเขารู้ดีว่าการเถียงจะทำให้สถานการณ์แย่ลงแต่ในใจของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เพื่อนทหารบางคนหัวเราะตามบางคนรู้สึกสงสารแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรเพราะก้องภพเป็นคนที่มีอิทธิพลในค่าย คืนวันนั้นอนันต์นอนอยู่บนเตียงเหล็กในโรงนอนเสียงลมหายใจของเพื่อนทหารดังรอบตัวแต่เขานอนไม่หลับภาพของพ่อที่หลังค่อม จากการทำงานหนักในไร่นายังคงปรากฏอยู่ในหัวใจเขาคิดถึงแม่ที่ต้องประหยัดทุกบาททุกสตางค์เพื่อส่งเขาเข้าเรียนเขาคิดถึงบ้านไม้หลังเล็กที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นแม้จะไม่มีเงินทอง เขาสาบานกับตัวเองว่าวันหนึ่งเขาจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าคนจนก็มีศักดิ์ศรีและเขาจะไม่ยอมให้ใครดูถูกครอบครัวของเขาอีก เวลาผ่านไปหลายเดือนอนันต์กลายเป็นพลทหารที่โดดเด่นที่สุด ในหน่วยเขาฝึกหนักกว่าคนอื่นวิ่งเร็วกว่ายิงปืนแม่นกว่าและมีวินัยสูงกว่าใครๆแม้แต่ครูฝึกก็เริ่มสังเกตเห็นความสามารถของเขา แต่ยิ่งเขาเก่งขึ้นก้องภพก็ยิ่งอิจฉาเขามักจะหาเรื่องอนันต์มากขึ้นบางครั้งก็สั่งงานหนักเกินจำเป็นบางครั้งก็พูดจาดูถูกต่อหน้าคนอื่น วันหนึ่งในระหว่างการฝึกยุทธวิธีมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นหน่วยของอนันต์ถูกส่งไปฝึกในพื้นที่ป่าเขาอย่างยากลำบากขณะเดินลาดตระเวนจู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุรถทหารคันหนึ่งเสียหลักตกลงไปในหุบเขาเสียงระเบิดดังสนั่นทุกคนตกใจและสับสน ในขณะที่นายทหารระดับสูงหลายคนลังเลว่า จะเข้าช่วยอย่างไรอนันต์กลับไม่รอคำสั่งเขาวิ่งเข้าไปในพื้นที่อันตรายปีนลงไปในหุบเขาและช่วยเพื่อนทหาร ที่ได้รับบาดเจ็บออกมาอย่างไม่กลัวชีวิตตัวเอง การกระทำของเขาทำให้ทุกคนตกตะลึงแม้แต่ก้องภพก็พูดไม่ออก หลังเหตุการณ์นั้นอนันต์ได้รับคำชมจากผู้บังคับบัญชาแต่ก้องภพกลับรู้สึกว่าศักดิ์ศรีของตัวเองถูกท้าทายเขาจึงเริ่มวางแผนที่จะทำให้อนันต์อับอายต่อหน้าทุกคน ไม่นานหลังจากนั้นมีข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วค่ายทหารว่าพลทหารอนันต์เป็นเพียงเด็กบ้านนอกที่พ่อเป็นคนงานไร้ค่าไม่มีอนาคตไม่มีใครสำคัญในครอบครัวข่าวลือนั้นถูกปล่อยออกมาโดยคนที่ไม่ต้องเอ่ยชื่อทุกคนรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้ก็คือความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังชีวิตของอนันต์ หลายปีที่ผ่านมาไม่มีใครรู้ว่าเขามีพี่ชายสองคนที่ไม่ได้อาศัยอยู่บ้านเดียวกันพี่ชายคนโตชื่อ พันเอกวรินทร์และพี่ชายคนรองชื่อพลตรีธันวาทั้งสองคนไม่ได้เติบโตในหมู่บ้านเดียวกับอนันต์เพราะครอบครัวต้องแยกกันอยู่ตั้งแต่เด็กเพื่อให้ลูกชายสองคนได้เรียนในโรงเรียนทหารชั้นนำของประเทศ พี่ชายทั้งสองคนก้าวหน้าในชีวิตทหารอย่างรวดเร็วด้วยความสามารถและความมุ่งมั่นพวกเขากลายเป็นนายทหารระดับสูงที่มีชื่อเสียงแต่พวกเขาไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับน้องชายคนเล็กเพราะไม่ต้องการให้ใครมองว่าอนันต์ได้รับอภิสิทธิ์จากครอบครัว อนันต์เองก็ไม่เคยพูดถึงพี่ชายเพราะเขาต้องการพิสูจน์ตัวเองด้วยความสามารถไม่ใช่ด้วยชื่อเสียงของคนอื่น จนกระทั่งวันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ในค่ายทหารมีการจัดพิธีต้อนรับนายพลระดับสูงจากส่วนกลางทุกคนถูกสั่งให้แต่งกายเรียบร้อยและยืนเข้าแถวต้อนรับอย่างเป็นระเบียบข่าวแพร่สะพัดว่านายพลคนสำคัญจะมาตรวจเยี่ยมหน่วยนี้ด้วยตัวเอง ก้องภพรู้สึกตื่นเต้นเพราะเขาหวังว่าจะได้สร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อหน้าผู้บังคับบัญชาระดับสูง เขาจึงสั่งอนันต์ให้ทำงานหนักกว่าคนอื่นและยังพูดจาดูถูกเขาอีกครั้ง วันนี้อย่าทำอะไรโง่ๆละเดี๋ยวจะทำให้หน่วยเสียหน้าให้เด็กจน อนันต์ไม่ตอบเขายืนตัวตรงเหมือนเดิมสายตานิ่งสงบแต่ในใจของเขาเริ่มรู้สึกว่าบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อขบวนรถของนายพลมาถึงเสียงแตรดังขึ้นทุกคนยืนตรงอย่างพร้อมเพรียงนายพลสองคนก้าวลงจากรถคนหนึ่งมีใบหน้าคมเข้มและดวงตาเด็ดเดี่ยวอีกคนหนึ่งมีบุคลิกสง่างามและสายตาเยือกเย็นทุกคนในค่ายทหารต่างตกตะลึงเพราะทั้งสองคนคือบุคคลที่มีอำนาจสูงสุดในกองทัพ ทันใดนั้นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อสายตาของนายพลทั้งสองคนมองไปที่แถวพลทหารพวกเขาหยุดเดินในเวลาเดียวกันดวงตาของพวกเขาจ้องมองไปที่อนันต์อย่างไม่ละสายตา บรรยากาศในค่ายทหารเงียบลงอย่างผิดปกติ นายพลคนหนึ่งก้าวเดินเข้าไปหาอนันต์อย่างช้าๆก่อนจะหยุดอยู่ตรงหน้าเขาแล้วพูดด้วยเสียงหนักแน่นที่ทุกคนได้ยินชัดเจน น้องชายของฉันโตขึ้นมากเลยนะ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางค่ายทหาร ทุกคน including ก้องภพยืนแข็งทื่อด้วยความตกตะลึงไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน อนันต์เงยหน้าขึ้นดวงตาของเขาสั่นไหวเล็กน้อยแต่เขายังคงยืนตัวตรงตามระเบียบเขาไม่ได้พูดอะไร แต่ในแววตาของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน นายพลอีกคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้แล้ววางมือบนไหล่ของอนันต์อย่างอบอุ่น ฉันบอกแล้วว่าน้องชายเราต้องเป็นทหารที่ดี เสียงกระซิบของนายพลนั้นไม่ได้ดังมากแต่ทุกคนได้ยินชัดเจนเพราะความเงียบที่ปกคลุมอยู่รอบตัว ในวินาทีนั้นโลกของก้องภพเหมือนหยุดหมุนเขารู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายเย็นเฉียบเขานึกถึงคำพูดที่เขาเคยพูดกับอนันต์นึกถึงการดูถูกพ่อของเขานึกถึงเสียงหัวเราะที่เคยเปล่งออกมา ตอนนี้ทุกอย่างกลับกลายเป็นฝันร้ายของเขาเอง แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้น อนันต์ยังคงยืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางสายตานับร้อยคู่ที่จ้องมองมาที่เขาเหมือนกำลังมองคนแปลกหน้า ทั้งที่เมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วเขายังเป็นเพียงพลทหารธรรมดาที่ไม่มีใครสนใจแต่ตอนนี้ชื่อของเขากลายเป็นศูนย์กลางของทั้งค่ายทหาร นายพลวรินทร์มองไปรอบๆอย่างสงบแต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยอำนาจที่ทำให้ทุกคนรู้สึกกดดันโดยไม่ต้องพูดอะไรพลตรีธันวายืนอยู่ข้างๆเขาสีหน้าเรียบเฉยแต่ในแววตานั้นมีบางอย่างที่แสดงถึงความภูมิใจอย่างชัดเจน ผู้บังคับบัญชาหน่วยรีบก้าวออกมาข้างหน้าทำความเคารพอย่างเร่งรีบเสียงของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อพูดต้อนรับนายพลทั้งสองคนแต่ไม่มีใครสนใจคำพูดของเขามากนักเพราะทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่อนันต์ ก้องภพยืนอยู่ในแถวเดียวกันมือของเขากำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือเขาพยายามควบคุมสีหน้าไม่ให้ใครเห็นความตื่นตระหนกในใจแต่ยิ่งเขาพยายามมากเท่าไรความกลัวก็ยิ่งชัดเจนในสายตาของเขามากขึ้นเท่านั้น พิธีต้อนรับดำเนินต่อไปตามกำหนดการนายพลทั้งสองคนเดินตรวจแถวทหารทีละแถวแต่เมื่อเดินมาถึงแถวของอนันต์พวกเขาหยุดอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพียงชั่วครู่แต่เป็นเวลานานพอที่ทุกคนจะรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ นายพลวรินทร์มองหน้าอนันต์อย่างละเอียดเหมือนกำลังพยายามมองหาความทรงจำในอดีตเสียงของเขานุ่มลงเล็กน้อยเมื่อพูดขึ้นอีกครั้ง เหนื่อยไหม คำถามนั้นเรียบง่ายแต่ทำให้หัวใจของอนันต์สั่นสะเทือนเขาตอบด้วยเสียงหนักแน่นตามระเบียบ ไม่เหนื่อยครับท่าน นายพลพยักหน้าเบาๆแล้วเดินต่อไปแต่ก่อน จะจากไปเขาหันกลับมามองอนันต์อีกครั้งเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายก็ไม่ได้พูดออกมา หลังพิธีเสร็จสิ้นข่าวเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างอนันต์กับนายพลทั้งสองคนแพร่กระจายไปทั่วค่ายทหารอย่างรวดเร็วไม่มีใครไม่พูดถึงเรื่องนี้ทุกคนเริ่มมองอนันต์ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากความดูถูกกลายเป็นความเคารพจากความเฉยเมยกลายเป็นความสนใจ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุดคือท่าทีของก้องภพ จากคนที่เคยพูดจาดูถูกและสั่งงานอนันต์อย่างไร้เหตุผลตอนนี้เขากลับพูดกับอนันต์ด้วยน้ำเสียงที่ระมัดระวังมากขึ้นบางครั้งก็พยายามทำตัวเป็นมิตรอย่างผิดปกติ คืนหนึ่งหลังการฝึกเสร็จอนันต์นั่งอยู่คนเดียวใต้ต้นไม้ใหญ่ ในค่ายทหารลมเย็นพัดผ่านใบไม้เสียง จิ้งหรีดดังแว่วอยู่ไกลๆเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าดาวนับพันดวงส่องแสงระยิบระยับเหมือนความฝันที่ยังอยู่ไกลเกินเอื้อม เขาไม่ได้รู้สึกดีใจเท่าที่ควรแม้ทุกคนจะเริ่มให้ความเคารพเขาแต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความสับสนเขาไม่ต้องการให้ใครมองเขาเพราะพี่ชายเขาต้องการให้ทุกคนเห็นเขาในฐานะทหารคนหนึ่งไม่ใช่น้องชายของนายพล ในขณะที่เขากำลังคิดอยู่เสียงฝีเท้าคนหนึ่งก็ดังขึ้นด้านหลังเขาหันกลับไปมองและพบว่าคนที่เดินเข้ามาคือก้องภพ ก้องภพยืนอยู่ห่างจากเขาเล็กน้อยสีหน้าของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปไม่มีรอยยิ้มเยาะไม่มีสายตาดูถูกมีเพียงความลังเลและความไม่มั่นใจ อนันต์เขาเรียกชื่อเบาๆอนันต์ลุกขึ้นยืนตามระเบียบแต่ก้องภพรีบยกมือขึ้นห้าม ไม่ต้องเป็นทางการขนาดนั้นก็ได้เขาพูดด้วยน้ำเสียงแปลกๆฉันแค่อยากคุยด้วย อนันต์พยักหน้าเล็กน้อยแต่ไม่ได้พูดอะไร ก้องภพเงียบไปครู่หนึ่งเหมือนกำลังคิดว่าจะพูดอะไรดีสุดท้ายเขาก็พูดออกมาด้วยเสียงที่เบากว่าปกติ เรื่องที่ผ่านมาฉันขอโทษ คำพูดนั้นทำให้อนันต์ตกใจเล็กน้อยเขาไม่คิดว่าคนอย่างก้องภพจะยอมพูดคำนี้ออกมา ฉันไม่รู้ว่าก้องภพหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อฉันไม่รู้ว่านายเป็นน้องชายของนายพล อนันต์มองหน้าเขาอย่างสงบแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ เรื่องนั้นไม่สำคัญครับ ก้องภพชะงักไปเล็กน้อย ไม่สำคัญเหรอ ใช่ครับอนันต์ตอบถ้าผมไม่มีพี่ชายเป็นนายพลคุณก็จะไม่ขอโทษใช่ไหม คำถามนั้นเหมือนมีดที่แทงเข้าไปในใจของก้องภพเขาไม่สามารถตอบอะไรได้เพราะในใจของเขาเองก็รู้ดีว่าคำตอบคืออะไร ความเงียบปกคลุมอยู่ระหว่างคนทั้งสองอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่ก้องภพจะพูดขึ้นอีกครั้งด้วยเสียงที่เบากว่าเดิม ฉันไม่เคยคิดว่าคนจนจะเก่งได้ขนาดนี้ อนันต์ยิ้มเล็กน้อยแต่รอยยิ้มนั้นไม่ได้มีความดีใจมีเพียงความเหนื่อยล้าและความจริงใจ คนจนก็เป็นคนเหมือนกันครับ คำพูดสั้นๆนั้นทำให้ก้องภพพูดอะไรไม่ออกอีกครั้ง หลังจากคืนนั้นความสัมพันธ์ระหว่างอนันต์กับก้องภพเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงก้องภพไม่กล้าดูถูกเขาอีกแต่ในใจของเขายังคงมีความอิจฉาที่ไม่อาจลบเลือนได้ เวลาผ่านไปอีกหลายสัปดาห์ค่ายทหารได้รับคำสั่ง ให้เข้าร่วมภารกิจสำคัญหน่วยของอนันต์ถูกเลือก ให้เป็นหน่วยแนวหน้าภารกิจนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยง และไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก่อนออกเดินทางผู้บังคับบัญชาเรียกประชุมทหารทุกคนบรรยากาศในห้องประชุมเงียบสงบทุกคนรู้ดีว่าภารกิจครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ในขณะที่ทุกคนกำลังฟังคำสั่งประตูห้องประชุมก็เปิดออกอย่างช้าๆนายพลวรินทร์และพลตรีธันวาเดินเข้ามาโดยไม่คาดคิดทุกคนรีบลุกขึ้นยืนทำความเคารพทันที นายพลวรินทร์มองไปที่เหล่าทหารอย่างสงบก่อนจะพูดด้วยเสียงหนักแน่น ภารกิจครั้งนี้ไม่ใช่แค่การพิสูจน์ความสามารถของหน่วยแต่เป็นการพิสูจน์หัวใจของทหารทุกคน สายตาของเขาหยุดอยู่ที่อนันต์เพียงชั่วครู่ก่อนจะพูดต่อ บางคนอาจคิดว่าชาติกำเนิดกำหนดอนาคตแต่ในสนามรบไม่มีใครถามว่าคุณมาจากครอบครัวแบบไหนสิ่งเดียวที่สำคัญคือคุณยืนอยู่ข้างใครและคุณพร้อมจะเสียสละแค่ไหน คำพูดนั้นเหมือนถูกพูดถึงอนันต์โดยตรง ในวันออกเดินทางขบวนรถทหารเคลื่อนออกจากค่าย ในยามรุ่งสางหมอกบางๆปกคลุมถนนเสียงเครื่องยนต์ดังสะท้อนในความเงียบอนันต์นั่งอยู่ในรถคันเดียวกับก้องภพและเพื่อนทหารคนอื่นๆไม่มีใครพูดอะไรทุกคนต่างจมอยู่ในความคิดของตัวเอง เมื่อถึงพื้นที่ปฏิบัติการสถานการณ์กลับเลวร้ายกว่าที่คาดไว้กลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายโจมตีหน่วยทหารอย่างกระทันหันเสียงปืนดังขึ้นจากทุกทิศทางความโกลาหลปกคลุมพื้นที่ทันที ในช่วงเวลาที่ทุกคนสับสนก้องภพทำผิดพลาดร้ายแรงเขานำหน่วยของตัวเองเข้าไปในพื้นที่อันตรายโดยไม่ตั้งใจทำให้ทหารหลายคนติดอยู่ในวงล้อมของศัตรู เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นทั่วสนามรบผู้บังคับบัญชาลังเลว่าจะส่งใครเข้าไปช่วยเพราะพื้นที่นั้นเต็มไปด้วยกับระเบิดและการยิงจากระยะไกล ในขณะที่ทุกคนลังเลอนันต์ก้าวออกมาข้างหน้าโดยไม่รอคำสั่ง ผมจะเข้าไปครับ คำพูดของเขาทำให้ทุกคนตกตะลึงผู้บังคับบัญชามองเขาด้วยสายตาเคร่งเครียด มันอันตรายมาก นายอาจไม่กลับมา อนันต์พยักหน้าเล็กน้อย ผมรู้ครับแต่ถ้าไม่มีใครเข้าไปพวกเขาจะตายแน่นอน ในวินาทีนั้นไม่มีใครสามารถห้ามเขาได้ เขาวิ่งเข้าไปในพื้นที่อันตรายท่ามกลางเสียงปืนและระเบิดร่างของเขาหายไปในควันและฝุ่นทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนชั่วโมงทุกคนเฝ้ามองด้วยหัวใจที่เต้นแรง และในช่วงเวลานั้นเองชะตากรรมของอนันต์ก้องภพและหน่วยทหารทั้งหมดกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ควันปืนลอยคลุ้งไปทั่วพื้นที่เสียงระเบิดดังสะเทือนพื้นดินจนเหมือนโลกกำลังแตกออกเป็นสองส่วนอนันต์วิ่งฝ่ากระสุนโดยไม่คิดถึงชีวิตตัวเองเขาได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรงในอกแต่ขาของเขาไม่หยุดแม้แต่วินาทีเดียวเพราะในหัวของเขามีเพียงภาพเดียวคือเพื่อนทหารที่ติดอยู่ในวงล้อมของศัตรู เขาล้มลงครั้งหนึ่งเมื่อแรงระเบิดกระแทกพื้นใกล้ตัวเศษดินและหินกระเด็นใส่ หน้าแต่เขาก็ลุกขึ้น ทันทีมือจับปืนแน่นขึ้นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเขาคลานไปตามพื้นดินใช้พุ่มไม้และซากรถที่พังเป็นที่กำบังก่อนจะเห็นทหารกลุ่มหนึ่งหลบอยู่หลังโขดหิน ในกลุ่มนั้นก้องภพอยู่ด้วยใบหน้าของเขาซีดเผือดมือของเขาสั่นเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าความผิดพลาดของตัวเองจะนำพาเขามาสู่สถานการณ์ที่ใกล้ความตายขนาดนี้ เมื่อเขาเห็นอนันต์เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง นายมาทำไมก้องภพตะโกนแข่งกับเสียงปืน อนันต์ไม่ตอบเขายิงตอบโต้ศัตรูอย่างแม่นยำก่อนจะลากทหารที่บาดเจ็บคนหนึ่ง เข้ามาอยู่หลังที่กำบังเลือดไหลจากไหล่ของทหารคนนั้นแต่เขายังมีสติ ทุกคนยังอยู่ไหมอนันต์ตะโกน ยังแต่กระสุนหมดแล้วทหารคนหนึ่งตอบด้วยเสียงสั่น สถานการณ์เลวร้ายกว่าที่คิดศัตรูอยู่รอบด้านและกำลังค่อยๆบีบวงล้อมเข้ามาหากไม่มีความช่วยเหลือพวกเขาจะไม่มีทางรอด อนันต์สูดหายใจลึกๆแล้วพูดด้วยเสียงหนักแน่น ฟังผมนะเราต้องออกจากที่นี่พร้อมกันไม่มีใครทิ้งใครไว้ข้างหลัง คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในกลุ่มเงียบไปชั่วขณะแม้จะกลัวแต่ในใจของพวกเขาก็เริ่มมีความหวังขึ้นมา ในขณะเดียวกันที่ฐานบัญชาการผู้บังคับบัญชากำลังติดตามสถานการณ์ผ่านแผนที่และวิทยุสื่อสารเสียงรายงานจากสนามรบเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นผ่านวิทยุ นี่คือพลทหารอนันต์หน่วยแนวหน้าขอสนับสนุนด่วนพวกเราถูกล้อม ทุกคนในห้องบัญชาการเงียบลงทันที นายพลวรินทร์ยืนอยู่ด้านหลังผู้บังคับบัญชาเขามองแผนที่ด้วยสายตาเคร่งเครียดมือของเขากำแน่นโดยไม่รู้ตัวพลตรีธันวายืนอยู่ข้างๆสีหน้าเรียบเฉยแต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวล ผู้บังคับบัญชาหันไปมองนายพลทั้งสองคนอย่างลังเล พื้นที่นั้นอันตรายมาก ถ้าส่งกำลังเข้าไปอาจเสียหายหนัก นายพลวรินทร์เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยเสียงที่เด็ดขาด ส่งไป คำสั้นๆนั้นไม่มีใครกล้าคัดค้าน ในสนามรบอนันต์และเพื่อนทหารพยายามฝ่าวงล้อมศัตรูยิงเข้ามาไม่หยุดเสียงกระสุนเฉียดหูเขาหลายครั้งแต่เขายังคงควบคุมสถานการณ์ได้อย่างน่าทึ่ง ก้องภพมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากความอิจฉากลายเป็นความเคารพ และจากความหยิ่งผยองกลายเป็นความรู้สึกผิดอย่างลึกซึ้ง ในช่วงเวลาที่สถานการณ์กำลังถึงขีดสุดเสียงเฮลิคอปเตอร์ก็ดังขึ้นจากท้องฟ้าแสงไฟสาดลงมาจากด้านบนพร้อมกับเสียงปืนสนับสนุนจากอากาศ ความช่วยเหลือมาถึงแล้ว ทหารหน่วยสนับสนุนโรยตัวลงมาจากเฮลิคอปเตอร์อย่างรวดเร็วพวกเขายิงเปิดทางให้อนันต์และเพื่อนทหารสามารถถอนกำลังออกมาได้ ท่ามกลางความโกลาหลนั้นอนันต์ช่วยแบกทหารที่บาดเจ็บขึ้น เฮลิคอปเตอร์คนสุดท้ายก่อนที่ตัวเองจะกระโดดขึ้นไปในวินาทีสุดท้าย เมื่อเฮลิคอปเตอร์บินออกจากพื้นที่เสียงปืนค่อยๆห่างออกไปทุกคนในเครื่องนั่งหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้าและความโล่งใจ ก้องภพนั่งอยู่ตรงข้ามอนันต์เขามองเขาอยู่นานก่อนจะพูดด้วยเสียงเบา ถ้านายไม่มา พวกเราคงตายหมดแล้ว อนันต์ยิ้มเล็กน้อยแต่ไม่ได้พูดอะไร หลังภารกิจสิ้นสุดหน่วยของพวกเขากลับมาที่ค่ายทหารด้วยสภาพที่แตกต่างจากตอนออกไปทุกคนได้รับการรักษาพยาบาลทหารที่บาดเจ็บถูกส่งไปโรงพยาบาลทหารข่าวเรื่องความกล้าหาญของอนันต์แพร่กระจายไปทั่วกองทัพอย่างรวดเร็ว ไม่นานนักมีคำสั่งพิเศษจากกองบัญชาการกลางให้จัดพิธีมอบเหรียญกล้าหาญแก่พลทหารอนันต์ วันพิธีมาถึงลานพิธีเต็มไปด้วยทหารจากหลายหน่วยทุกคนแต่งกายเรียบร้อยบรรยากาศเคร่งขรึมและสง่างาม นายพลวรินทร์และพลตรีธันวายืนอยู่บนแท่นพิธีผู้บังคับบัญชาเรียกชื่ออนันต์ให้ก้าวออกมาข้างหน้า เมื่อเขาเดินออกจากแถวเสียงกระซิบดังขึ้นทั่วลานพิธีทุกคนมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชม นายพลวรินทร์ก้าวเข้ามาใกล้เขาติดเหรียญกล้าหาญบนหน้าอกของอนันต์อย่างช้าๆมือของเขานิ่งและมั่นคง ก่อนจะถอยกลับไปเขากระซิบด้วยเสียงที่เบามากจนมีเพียงอนันต์เท่านั้นที่ได้ยิน พ่อจะภูมิใจในตัวแกมาก คำพูดนั้นทำให้หัวใจของอนันต์สั่นสะเทือนเขากัดริมฝีปากแน่นเพื่อไม่ให้ใครเห็นน้ำตา ในขณะเดียวกันก้องภพยืนอยู่ในแถวเขามองภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนเขาไม่อิจฉาอีกต่อไปแต่กลับรู้สึกละอายใจต่อสิ่งที่ตัวเองเคยทำหลังพิธีเสร็จสิ้นอนันต์เดินออกจากลานพิธีไปยังมุมที่เงียบสงบเขาไม่ต้องการความสนใจมากเกินไป แต่ในใจของเขารู้ดีว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว และเขายังไม่รู้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้า คืนหลังพิธีมอบเหรียญกล้าหาญผ่านไปอย่างเงียบงันแต่ในใจของอนันต์กลับไม่สงบเหมือนภายนอกเขานั่งอยู่บนเตียงเหล็ก ในโรงนอนมองเหรียญที่วางอยู่บนฝ่ามือเหรียญนั้นสะท้อนแสงไฟสลัวๆเหมือนกำลังถามเขาว่าชัยชนะที่แท้จริงคืออะไร เขาไม่ได้รู้สึกยิ่งใหญ่ไม่ได้รู้สึกเหนือกว่าใครสิ่งที่เขาคิดถึงมีเพียงบ้านไม้หลังเล็ก ในชนบทเสียงหัวเราะของแม่และเงาของพ่อที่ก้มหน้าทำงานในไร่นาเขารู้ดีว่า หากพ่อแม่เห็นเขาในวันนี้พวกเขาคงยิ้มด้วยความภูมิใจแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่าความสำเร็จทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากชื่อของพี่ชายหากเกิดจากหยาดเหงื่อและความอดทนของตัวเอง เช้าวันต่อมาข่าวเกี่ยวกับเขายังคงแพร่กระจายไปทั่วค่ายทหารทุกคนเรียกชื่อเขาด้วยน้ำเสียงที่แตกต่างจากเดิมบางคนเข้ามาทักทายบางคนขอจับมือบางคนขอถ่ายรูปเหมือนเขาเป็นฮีโร่แต่อนันต์ยังคงเป็นคนเดิมเขายิ้มเพียงเล็กน้อยและตอบทุกคนอย่างสุภาพ ก้องภพยืนมองเขาจากระยะไกลเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างหนัก อยู่ในอกความหยิ่งโสที่เคยมีค่อยๆหายไปเหลือเพียงความสำนึกผิดและความอับอายเขาเดินเข้าไปหาอนันต์อย่างช้าๆอนันต์เขาเรียกเบาๆอนันต์หันมามองด้วยสายตานิ่งสงบ ฉันอยากพูดอะไรบางอย่างก้องภพพูดด้วยเสียงที่ไม่มั่นคงเหมือนเคยฉันไม่เคยคิดว่าคำพูดของฉันจะทำร้ายคนได้มากขนาดนี้ฉันเคยคิดว่าเงินครอบครัวและตำแหน่งทำให้คนมีค่ามากกว่าแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันคิดผิด อนันต์มองเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยเสียงเรียบ ทุกคนเคยผิดพลาดครับสิ่งสำคัญคือคุณเรียนรู้จากมันหรือเปล่า คำพูดนั้นไม่ได้รุนแรงแต่กลับทำให้ก้องภพรู้สึกเหมือนถูกปลดภาระบางอย่างออกจากหัวใจเขาก้มหน้าลงเล็กน้อยเหมือนยอมรับความจริง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก้องภพเปลี่ยนไปเขาไม่ใช่นายทหารที่หยิ่งผยองอีกต่อไปเขาเริ่มฝึกหนักขึ้นช่วยเหลือเพื่อนทหารและปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมโดยเฉพาะกับอนันต์เขาไม่ได้พยายามเอาใจแต่แสดงความเคารพอย่างจริงใจ เวลาผ่านไปหลายเดือนชื่อของอนันต์เริ่มเป็นที่รู้จักในกองทัพผู้บังคับบัญชาหลายคนเสนอให้เขาเข้าเรียนในโรงเรียนทหารชั้นสูงเพื่อเตรียมตัวเป็นนายทหารในอนาคต ข่าวนี้ทำให้ทุกคนประหลาดใจเพราะไม่บ่อยนักที่พลทหารจากครอบครัวยากจนจะได้รับโอกาสเช่นนี้ คืนก่อนวันที่เขาต้องเดินทางไปสอบคัดเลือกอนันต์ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านเขานั่งรถบัสเก่าๆที่วิ่งผ่านทุ่งนาและหมู่บ้านเล็กๆจนกระทั่งเห็นบ้านไม้หลังคาสังกะสีที่คุ้นเคย เมื่อเขาลงจากรถแม่ของเขารีบวิ่งออกมาหาดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความดีใจพ่อเดินตามออกมาอย่างช้าๆหลังของเขายังคงค่อมเหมือนเดิม แต่รอยยิ้มบนใบหน้ากลับอบอุ่นกว่าที่เคย ลูกกลับมาแล้วเหรอพ่อพูดด้วยเสียงแหบเบา อนันต์เดินเข้าไปกอดพ่อแน่นเป็นครั้งแรกในชีวิตเขารู้สึกถึงมือหยาบกร้านที่เคยถูกดูถูกเขารู้สึกถึงกลิ่นเหงื่อของคนทำงานหนัก และในวินาทีนั้นเขารู้ว่าทุกคำพูดที่เคยได้ยินในค่ายทหารไม่มีค่าอะไรเลย คืนนั้นพวกเขานั่งกินข้าวด้วยกันในบ้านไม้เล็กๆอาหารเรียบง่ายเหมือนเดิมแต่รสชาติกลับอบอุ่นกว่าที่ไหนๆพ่อเล่าเรื่องในอดีตให้ฟังเรื่องวันที่ครอบครัวต้องแยกกันเพื่อให้พี่ชายได้เรียนในเมืองเรื่องวันที่เขาต้องทำงานหนักเพื่อส่งเงินให้ลูกๆและเรื่องวันที่เขาเคยคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรจะให้ลูกได้เลย อนันต์จับมือพ่อแน่นแล้วพูดด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย พ่อไม่เคยจนครับพ่อคือคนที่รวยที่สุดในสายตาผม พ่อเงียบไปน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว หลายวันต่อมาอนันต์กลับไปที่ค่ายทหาร เพื่อเข้ารับการคัดเลือกเขาผ่านการทดสอบทุกอย่างด้วยความสามารถของตัวเอง ไม่มีใครช่วย ไม่มีใคร ให้สิทธิพิเศษ แม้พี่ชายจะเป็นนายพลแต่พวกเขาไม่เคยแทรกแซงเขา ต้องยืนด้วยขาของตัวเองอย่างแท้จริง ในวันที่ประกาศผลชื่อของเขาปรากฏ อยู่ในรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกทุกคนปรบมือให้เขาก้องภพยืนอยู่ในกลุ่มคนเหล่านั้น เขาปรบมือแรงที่สุด เพราะเขารู้ดีว่าความสำเร็จของอนันต์ไม่ได้มาจากโชคชะตาแต่มาจากหัวใจ ที่ไม่ยอมแพ้ หลายปีผ่านไปอนันต์ไม่ใช่พลทหารอีกต่อไปเขากลายเป็นนายทหารหนุ่ม ที่ได้รับความเคารพจากลูกน้องเขายังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่หลงไหลในอำนาจ ไม่ดูถูกใคร และไม่ลืมว่าตัวเองมาจากที่ไหน วันหนึ่งเขายืนอยู่บนลานฝึกมองดูพลทหารรุ่นใหม่ ที่กำลังฝึกอย่างเหน็ดเหนื่อย เขาเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ท้ายแถวเสื้อผ้าธรรมดาใบหน้าเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่แววตาเต็มไปด้วยความฝัน ในวินาทีนั้นเขาเห็นตัวเองในอดีต เขาเดินเข้าไปหาเด็กหนุ่มคนนั้นแล้วพูดด้วยเสียงสงบ เหนื่อยไหม เด็กหนุ่มตอบด้วยเสียงสั่น เหนื่อยครับท่านแต่ผมจะไม่ยอมแพ้ อนันต์ยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดคำที่เขาเคยอยากได้ยินมากที่สุดในชีวิต จำไว้นะชาติกำเนิดไม่เคยกำหนดคุณค่าใครคนที่กำหนดอนาคตของนายคือหัวใจของนายเอง ลมพัดผ่านลานฝึกเสียงรองเท้าทหารกระทบพื้น ดังเป็นจังหวะท้องฟ้ากว้างใหญ่ เหมือนเส้นทางชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในวันนั้นไม่มีใครพูดถึงพ่อที่จน ไม่มีใครพูดถึงพี่ชาย ที่เป็นนายพลสิ่งที่ทุกคนพูดถึงมีเพียงชื่อของนายทหารคนหนึ่งที่เคยถูกดูถูกแต่ไม่เคยดูถูกใครกลับ และในใจของอนันต์เขารู้ดีว่าชัยชนะที่แท้จริง ไม่ใช่การทำให้คนอื่นกลัวหรือยอมรับแต่คือการทำให้ตัวเองไม่ต้องละอายต่ออดีตของตัวเองอีกต่อไป เขามองไปยังท้องฟ้าสูดหายใจลึกๆแล้วก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เพราะเขารู้ว่าไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร เขาจะไม่ลืมว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเพียงเด็กยากจนคนหนึ่ง และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขายิ่งใหญ่กว่าที่ใครเคยคิดไว้ เรื่องราวของเขาไม่ได้จบลงด้วยตำแหน่งหรือยศถาบรรดาศักดิ์แต่มันจบลงด้วยสิ่งที่มีค่าที่สุด ในชีวิตมนุษย์ ศักดิ์ศรีความอดทนและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อการดูถูกของโลกใบนี้